โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ จากคราวที่แล้วที่เรา ขึ้นรูปทรงนำรูปทรงนะครับ มาประกอบกันให้มันเป็นรูปร่างของจรวดแล้วครับ ทีนี้เนี่ยมันยังดูไม่ค่อยเป็นรูปร่างของจรวดสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะมาลองดัด shape นะครับ ให้มันดูมีความสมจริง ดูมีความเป็นจรวดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค อันดับแรกเลยเรามาเลือกตัว cylinder นะครับ คลิกไป cylinder แล้วก็กด Tab นะครับ เพื่อเข้า Edit Mode เดี๋ยวเราจะปรับเป็นกล้อง Side View นะครับ จะได้ทำงานง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ กด Z นะครับ แล้วเลือกไปที่ Wireframe นะครับ จากนั้นครับ เราจะเพิ่มเส้นเข้ามานะครับ เราจะทำการ loop cut นะครับ กด Ctrl R ครับ เพิ่มเส้นตรงกลางไปเลย อ่ะโอเค เอาไว้ประมาณนี้นะ จากนั้นนะครับ เราจะสเกลนะครับ กด S ครับ เพื่อสเกลมันสักเล็กน้อยครับ โอเค จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะคลุมตรงนี้แล้วทำให้มันสูงขึ้นอีกสักหน่อยนะครับ กด G แล้วก็กด Z ครับ ให้มันขยายตามแกน Z นะครับ ให้มันมุฟตามแกน Z อ่ะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ซูมเข้าไปก็ได้ครับ จะได้เห็นรายละเอียด จากนั้นครับ เราจะทำการเพิ่มเส้นอีกรอบหนึ่งครับ กด Ctrl R และเพิ่มเส้นไป แล้วก็ เราจะ คลุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการสเกลมันครับ ให้มันเป็นหัวจรวด สเกลมันเลย อ่า โอเคครับ ประมาณนี้ จากนั้นครับ กด Z นะครับ ไปที่ Solid Mode เหมือนเดิม แล้วก็กด Tab ออกจาก Edit Mode ครับ อ่ะ ดูมีความเป็นจรวดมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอกด Top View แป๊บนึงนะครับ กด Tab เข้า Edit Mode ใหม่ เดี๋ยวสเกลตรงหัวมันให้มันมีความเนียนมากกว่านี้นะครับ ให้มันเล็กลงไปเลย อ่า ประมาณนี้เลย โอเค ก็กด Tab ออกจาก Edit Mode ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับตัวลำตัวของจรวดนะครับ